ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่ง
ช่วงรวมใจไทยหนึ่งเดียว
เดียว
ในช่วงนี้กับรวมใจไทยหนึ่งเดียวค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามเรื่องของมทบสองห้าค่ะตรวจสภาพอาคารเรียนก่อนการส่งมอบให้กับโรงเรียนบ้านโคกกรมตำบลจิกแตกนะคะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยพลตรีชัยนครกิจคณะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สองห้าผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่สองห้านะคะได้มอบหมายให้พันเอกธนาคมเลื่อนทองค่ะเป็นหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมทบสองห้าพร้อมด้วยจิตอาสาเก้าศูนย์สี่จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาได้ลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านโคกกรมนะคะตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักนะคะจังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจสภาพความเรียบร้อยของอาคารเรียนก่อนส่งมอบให้กับโรงเรียนมทบสองห้านะคะก็ได้ดำเนินการจัดชุดช่างอาสานะคะพร้อมด้วยคุณนิรินทร์วันผู้บริหารระดับสูงบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์พรินท์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นประชาชนจิตอาสาในการสนับสนุนงบประมาณพร้อมเครื่องมือเข้าซ่อมแซมอาคารเรียนจำนวนสามหลังซึ่งเกิดความเสียหายจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชาจึงทำอาคารเรียนและระบบสาธารณูปโภคพังเสียหายชุดช่างจิตอาสามทบสองห้าเข้าดำเนินการตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาจนถึงสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วค่ะและได้สำรวจตรวจสอบความเรียบร้อยของอาคารต่างๆรวมถึงระบบสาธารณูปโภคก่อนส่งมอบต่อไปด้านนายกิติศักดิ์เพ่งเล็งดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกรมผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนก็ร่วมตรวจสภาพความพร้อมก่อนส่งมอบทั้งนี้คณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกรมจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนก็รู้สึกขอบคุณทีมงานจิตอาสากองทัพบกกองทัพภาคที่สองมณฑลทหารบกที่สองห้าและบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์พรินท์จำกัดมหาชนรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาและอนาคตของเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปในภายภาคหน้าค่ะอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของทหารพรานสองสามนะคะได้มอบเงินช่วยเหลือกำลังพลบาดเจ็บจากการสู้รบจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทค่ะพันเอกกัญญณัฐชัยโอชาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สองสามพร้อมด้วยคุณชาลิสาชัยโอชานะคะประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่สองสามพร้อมด้วยสมาชิกก็ได้เป็นผู้แทนมอบเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบจากเหตุการณ์รบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนสิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทพร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจและขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและเสียสละเพื่อรักษาอธิปไตยของไทยอย่างเต็มที่ค่ะ
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่ง
ช่วงรวมใจไทยหนึ่งเดียว
เดียวควานที่